สวัสดีสมาชิกแล้วก็เพื่อนๆที่รับชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนขบวนรถไฟนะครับพอดีจะไปทางรังสิตนะฮะ พอดีผมเห็นอะไรบางอย่างมาแวบนะครับก็เลยถ่ายมาฝากกันนะครับ ก็เนี่ยครับ เป็นรถไฟสายสีแดงนะครับรถไฟชานเมืองสายสีแดงนะครับ เนี่ยครับก็ แอบนอนแอบซุ่มอยู่ครับเนี่ยฮะ ก็อยู่ประมาณ อันนี้ผมถ่ายอยู่บริเวณนิคมกม.11นะครับ เนี่ยฮะรถไฟสายสีแดงนะครับตัวเป็นๆเลยครับ ก็ไม่แน่ใจว่า4คันหรือ5คันนะครับ อันนี้ก็กำลังเข้าสู่สถานีป้ายอยู่รถไฟ นิคมกม.11นะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ